สุขุม
มาครับ
วง
มาครับ
พนม
มาแล้ว
เสน่ห์
มาครับ
วสันต์
ครับผม
ถาวร
มาแล้ว
พิษณุ
มาครับ
โอภาส
มาค่ะ
จตุพล สัตกร
ฮัลโหล
เมื่อมากันครบแล้วก็ช่วยกันส่งเสียงดังๆหน่อยนะครับพร้อมจะพูดแล้วใช่ไหมครับ
ที่นี่ประเทศไทย ที่ที่เราอยู่กันยังไงก็เป็นสุข และผู้ที่จะมายืนยันในความสุขของพวกเรา ก็คือ ผู้ชายคนนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับชยุทธวันเกิดพิธีกรของเราในวันนี้
ต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับเข้าสู่บรรยากาศแห่งความสนุกสนานรื่นเริงกับบรรยากาศทอล์กโชว์นะครับ หลายท่านที่เคยเป็นแฟนนานุแฟนของบรรดาคณาจารย์ทุกท่านเหล่านี้ คงจะจำบรรยากาศเก่าๆได้นะครับวันนี้เราจะดึงบรรยากาศเหล่านั้นกลับมาอยู่บนเวทีนี้ครับเพื่อจะยืนยันว่าอยู่เมืองไทยยังไงก็เป็นสุขขอเสียงปรบมือหน่อยครับ งานนี้เกิดขึ้นมาได้ด้วยความตั้งอกตั้งใจของทีมงาน FM 100.5 และอสมททุกท่านเลยนะครับ การทอล์กบนเวทีนั้นมีหลากหลายรูปแบบนะครับ แต่วันนี้เนี่ยเราจะให้ท่านได้ติดตามชมทั้ง 3 รูปแบบทั้งทอล์กโชว์เดี่ยว ทั้ง duo talk แล้วก็แซววาทีครับในช่วงแรกเราจะมาติดตาม การทอล์กเดี่ยวจาก King of Speech นะครับท่านนั้นคืออาจารย์จตุพลชมพูนิชขอเสียงปรบมือต้อนรับดังๆครับ
นะวันนี้เนี่ยยินดีกับท่านที่ท่านมาชม การพูด The Talk ซึ่ง รวบรวมนักพูดทั้งเมืองไทยมาเกือบจะหมดแล้วล่ะครับ เพราะท่านไม่ได้ชมเนี่ยท่านอาจจะไม่ได้ชมอีกแล้ว แต่ผมดูคนผู้ชมหลายท่านก็ นะฮะใกล้เคียงกันนะฮะใกล้เคียงกันนะฮะสุดยอดมากนะครับ วันนี้ประเทศไทยเรามีความสุขมากนะครับเศรษฐกิจอยู่ในช่วงขาขึ้นครับคือขาขึ้นก่ายหน้าผากตอนนี้นะฮะ จะถึงหูแล้วไม่มีปัญหาแล้วครับครอบครัวท่านต้องดูให้ดีนะครับเพราะครอบครัวสำคัญกว่าพ่อแม่จริงไหมฮะ พ่อแม่บางทีเราอยู่20เราก็แยกแต่คู่ท่านเจอใครตอนอายุ28ไปแยกตอน85ครับผู้ชายก็ตัวดีครับคิดถึงเนี่ยผู้ชายจะใช้จีบผู้หญิงครับมีชุดกลางชุดใหญ่ชุดเล็ก เอางี้นะพรุ่งนี้วันจันทร์อยู่ที่ทำงานลองโทรเซอร์ไพรส์ภรรยาผมหน่อยครับผมว่าเธออยากได้ยินแล้ว ตั้งแต่ลูกโตเนี่ยไม่เคยพูดเขาเลยอ่ะนึกออกมาไปกี่วันก็ไม่เคยพูดอ่ะยกหูเลยฮัลโหลแม่เหรอ พ่อคิดถึงนะ โอ้ยเป็น10 ปีเพิ่งได้ยินเนี่ย พอภรรยาได้ยินปั๊บจะตอบกลับมาว่าใครอ่ะ พ่อเองคิดถึงแม่ พ่อใครอ่ะเอา ก็พ่อนี่แหละคิดถึงแม่ แม่ใครอ่ะ ก็มึงแหละวางไปก่อนนี่ก่อนเพื่อน ให้เขาได้ปรับตัวสักระยะนึงครับไม่ได้พูดทุกวันจะรู้ไงใครโทรมา สุดท้ายฝากไว้ว่าชีวิตคนเราสุขทุกข์อยู่ที่การเลือก ถึงท่านจะทุกข์บ้างก็ไม่เป็นไรครับชีวิตมีปัญหาก็ตั้งโจทย์ง่ายๆถ้ามืดก็แค่ลืมตาครับถ้าไม่กล้าก็แค่ก้าวขาออกไป ถ้าทุกข์ก็แค่เปลี่ยนความคิดถ้าผิดก็แค่กลับตัวกลับใจ ถ้าแพ้ก็แค่เริ่มต้นใหม่ และถ้าชีวิตไม่เหลืออะไรก็แค่ใช้ หัวใจเดินครับ ขอทุกคนใช้ใจเดินต่อไปนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับอาจารย์จตุพลชมพูนิชครับขอบคุณครับ แน่นอนครับเราจะต้องติดตามมาด้วย Duo Talk ขอเสียงปรบมือต้อนรับอาจารย์ศาสตกรวงศ์สงครามนะครับเชิญเลยครับ
เราต้อนรับอาจารย์โอภาสกันเลยดีไหมครับ
ดีฮะขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับดร.โอภาส กิจกำแหงครับ เดี๋ยวขอดูท่าเต้นชัดๆหน่อย
ตอนเดินมาเนี่ยมันราบเรียบไหม
ราบเรียบ
ท่านผู้ชมเคยได้ยินไหมครับทางสวรรค์นั้นเวียนวกทางนรกนั้นราบเรียบนะ รู้สึกว่าขึ้นมาอยู่บนนรกนะคะอาจารย์
ได้
แล้วอาจารย์เคยได้ยินไหมนรกกับสวรรค์มีเส้นกั้นบางๆกันอยู่ระหว่างนรกกับสวรรค์ อาจารย์วันนี้เราเป็นคู่หูดูโออาจารย์เคยใช้ไหมครับดูโอ
ครับ
เคยใช้บ้างไหมดูโอ
ครับ
อาจารย์โอภาสไม่เคยใช้เพราะอาจารย์โอภาสถือคติว่าความหล่อกินขาด ความฉลาดเกียรตินิยม คารมขุนแผนความแมน 0.1 นะคะ
เดี๋ยวที่บ้านไม่มีกระจกเหรอ แมนมากเลยหล่อนอยู่ชั้นจีนเนี่ยนะคนอยู่ใต้ดินยังรู้เลยว่าข้างบนนี้มีกระเทย แมนมากปากจัดคลมคมคายนี่ต้องคายคมและอมครกเข้าไปแทนคนนี้เขาเป็นคนที่เก่งมากจริงๆเป็นไฟแรงมากๆเลยนะครับก็เวลาไปพูดที่ไหนนั้นก็หิ้วปากไปอย่างเดียวนะคะส่วนตีนไปหาข้างหน้าได้เลยนะคะก็จะได้อยู่มาตลอดเวลาต้องขอประทานโทษถ้าพูดแรงไปนะคะวันนี้พอท่านสนุกปั๊บร่างกายของท่านก็จะหลั่งสารอะไรออกมาครับฟอร์มาลีนนะครับท่านจะไม่ตายแล้วก็จะสดตลอดไปนะ
ครับผมฮะ อายุจะยืนค่ะอาจารย์เมื่อคืนนอนไม่หลับพอล้างหน้าด้วยน้ำมะพร้าว ทาหน้าขาวแล้วก็นอนอมเหรียญนะคะนะครับตื่นมาก็มาเจอที่นี่
นี่ก็เหมือนกันเวลาไปบรรยายด้วยกันเคยนอนด้วยกันนะครับหมายถึงนอนคนละเตียงนะครับตอนเขาหนาวผมก็เอาผ้าขาวห่มให้นึกออกไหมคะ
นะ
ตอนเขาอ้าปากผมก็เอาเหรียญบาทหยอด
ฮะ
นึกออกไหมคะตอนเขาเอามือละมือออกนอกเตียงผมลดน้ำเรื่อยเลย พอตอนเช้าก็ชอดน้ำมะพร้าวล้างหน้านะคะกลัวจะติดตา
แล้วผมก็แก้เคล็ดให้อาจารย์เรียบร้อยคือบังสกุลเป็นบังสกุลตายข้างหลังเวทีเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้นะครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับสนุกสนานนะครับฟังทางนี้เป็นสาระแล้วสำหรับสาระเลวและสาระเนก็ฟังไปเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปก็จะเป็นช่วงแสวาทีนะอาจารย์สัตกรเนาะครับ
วันนี้เนี่ยจะมาในธีมเป็นค่อนข้างออกแนว oldie นะ
ครับผม
ฮะฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นฝั่ง The Young One สำหรับ The Young One นี่ก็จะมีท่านอาจารย์ดรพนมปีเจริญนะครับ อาจารย์วสันต์พงศ์สุประดิษฐ์ และก็รองศาสตราจารย์สุขุมนวลสกุล
ครับ
สำหรับฝั่งทีมซ่านะครับ ฝั่ง teddy bear ของเราครับขอเสียงปรบมือต้อนรับอาจารย์เสน่ห์ศรีสุวรรณครับ
อาจารย์ถาวรโชติชื่นครับ
และปิดท้ายด้วยดรสุรวงศ์วัฒนกูลครับ
เย้รายการของเราก็เชิญมาจากสภาโจ๊กเลยนะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับอาจารย์พิษณุสกุลโรวิลาศครับ
ที่ดีที่สุดที่จะบริหารเวลาให้ท่านได้มีความสุขกันต่อ ก็คือการแซววาทีครับ นะนั่นหมายถึงว่าเราเห็นอะไรเกิดขึ้นในบ้านเมืองเนี่ยเราก็มาแซวกัน เห็นอะไรไม่ดีเราก็มาบอกว่าดี เห็นอะไรที่มันเป็นทุกข์เราก็บอกว่ามันเป็นสุขได้
เมืองไทยเนี่ยคิดไม่ค่อยเหมือนคนอื่นถึงมีความสุข ท่านดูนะกรณีข่มขืนที่นครปฐมที่ราชบุรีเนี่ยเป็นประเทศอื่นเขาเสียอกเสียใจ2 วันนี้มีคนส่งมาให้บอกคนแก่โดนข่มขืนที่ราชบุรี ผู้กำกับก็สอบสวนเอง ยายเล่าให้ฟังหน่อยที่มันข่มขืนยังไง อ๋อมันผลักยายล้ม พอมันผลักยายล้มนะมือซ้ายเนี่ยมันอุดปาก มือขวามันขยี้หน้าอกยายใหญ่เลยมือขวาก็กระถกว่าถุงเอ๊ะนี่ยายมันมาคนเดียวไม่ใช่เหรอ ปิดปากขยำหน้าอกแล้วที่ถลกว่าถุงนี่ของใครมือยายเอง
สวัสดีครับ
วันนี้ดีใจได้ฟังอาจารย์พนมขึ้นมาทอล์กโชว์แล้วบอกว่าวันนี้คนแก่ดูแล้วทำตัวเป็นคนแก่จริงๆคนแก่ไม่จำเป็นต้องทำตัวแก่ ท่านใดแต่งงานนานๆแล้วก็เปลี่ยนบรรยากาศนะครับลองพาภรรยาไปกินข้าวนอกบ้าน แล้วให้ภรรยาเนี่ยใส่ชุดนักเรียน เราชอบโรงเรียนไหนก็ลงทุนบ้างนะครับถูกไหมครับใช่ไหม นักศึกษาก็ได้ดูที่ว่ามันใส่ได้ไหมนะครับ แล้วภรรยาขอร้องนิดเวลาอยู่ที่บ้านช่วยแต่งตัวสวยๆหน่อยได้ไหมผู้หญิงนี่ออกนอกบ้านแต่งตัวสวยครับอยู่ในบ้านถอดไปครับฟันปลอมขนตั้ม
สวัสดีครับ
ไม่ไหวนะครับสภาพอย่างนี้ใส่ชุดนอนมันทั้งวันมันจะเซ็กซี่บ้าอะไรไปถึงไหนนะครับ แต่งตัวให้สามีเร้าใจบ้างได้ไหมครับ
ผมฟังอาจารย์เสน่ห์แล้วเรียนตรงๆฮะเวียนหัว ยึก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 อยู่เนี่ยผมเวียนหัวมากปกติในทางการพูดนี่เขาต้องเอาปากพูดอาจารย์แล้วเอาท่าทางประกอบแต่ของอาจารย์ดูท่าทางจะเอาท่าทางพูดแล้วปากประกอบนะ <laughs> ไล่ระงับอยู่นะฮะแล้วก็เอาเรื่องที่บ้านมาเล่านะครับว่าตั้งแต่การใส่จีสติงก็ดีให้ภรรยาแต่งชุดนักเรียนก็ดีนะครับอาจารย์เสน่ห์เวลานั่งอยู่ลับอยู่นอกบ้านนี่จะปากเก่งมากมีอยู่ทีนั่งล้อมวงกันอยู่แล้วนั่งนินทาอาจารย์ถาวรเขาบอกอาจารย์ถาวรเนี่ยนะครับกลัวเมียจนขี้ขึ้นไปอยู่บนหัวขมอง ฝนตกหยิมหยิมกระโดดไปเก็บผ้า เป็นผมหน่อยไม่ได้ละมึงเอ้ยนี่ก็พูดถึงตัวเขาเองนะครับ ภรรยาเดินเข้ามาได้ยินพอดีทำไมเป็นคุณแล้วเป็นยังไงเป็นผมเก็บตั้งแต่ฝนยังไม่ตกแล้ว
สวัสดีครับ
นี่นะฮะประเภทอยู่นอกบ้านแล้วก็ปากดีนะครับ
แล้วคนไทยเนี่ยนะครับเป็นคนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน ท่านดีไหมครับบ้านติดกันเนี่ยนะครับแล้วก็พูดคุยแล้วก็แบ่งสรรปันส่วนกันแต่ยกเว้นอยู่บ้านผมกับบ้านเพื่อนบ้านนะบางทีมันก็มีเหมือนกันคนบางคนที่ไม่ค่อยมีน้ำจิตน้ำใจเพื่อนบ้านผมเนี่ยครับบ้านติดกันรั้วข้างหนึ่งรั้วเดียวกันไม่เคยพูดไม่เคยคุยกันเลย แล้วเขาเป็นคนที่ไม่เหมือนคนไทยทั่วไปคือไม่มีน้ำใจ ผมจับได้ว่าเขากวาดขยะที่กองอยู่หน้าบ้านเขาเนี่ยมากองหน้าบ้านผม ผมไม่เห็นตอนกวาดแต่ผมจำขยะได้ เพราะเมื่อเช้าเนี่ยผมเพิ่งกวาดจากหน้าบ้านผมไปหน้าบ้านเขา
สวัสดีครับ
ไอ้เนี่ยไม่มีน้ำใจ
อาจารย์ถาวรที่ลงไปนะฮะ เสียดายนะครับ อย่าไปเสียดายเลย ถ้าแกเป็นผู้ว่ากทมนี่คงวุ่นวายนะครับเที่ยวกวาดขยะแจกแถวหน้าบ้านคนเนี่ยนะ อาจารย์เสน่ห์ขึ้นมานี่แซวผู้หญิงภรรยาแก่เกิดอย่างงู้นอย่างนี้ นี่เขาเรียกว่าเป็นคนซึ่ง อะไรครับไม่รู้ไม่เข้าใจอนิจจัง ผมนี่ไม่มีปัญหาเลยนะ ภรรยาผมนี่แก่งักเลยคุณ แล้วคุณดูเลยแล้วผมมาแก่งักหรือเปล่า ผมนี่ไม่ใช่ยังไงนะในบรรดานักพูดด้วยกันเนี่ยนะ วงการอื่นแล้วแล้วไปแต่นักพูดด้วยกันผมกล้าพูดเลย ผมงักกับเพื่อน ไปไหนมาไหนพวกนักพูดนี่เกรงใจนะไม่มีใครกล้ากระทบไหล่กับผมไปไหนนี่แหวกเป็นทางให้ผมไปมันกลัวผมล้ม แล้วมันต้องรับผิดชอบตรงนี้นะฮะ เนี่ยก็เมื่อเราแก่นี่เมียเราก็ต้องแก่ตาม ภรรยาผมนี่ผมนึกตลอดเวลาตั้งแต่แต่งงานกันเธอไม่ใช่แบงค์นะ ถ้าเรามีแบงค์ร้อยเราแลกแบงค์50ได้2ใบ แต่มีเมียอายุ50คิดหรือว่าจะได้ผู้หญิง25 2คน มันเป็นไปไม่ได้เลย
เรียนทั้งหลายนะครับเห็นใครไม่รูดซิปกางเกงโปรดอย่าทักนะครับ นั่นคือการวิสามัญฆาตกรรมกันซึ่งหน้านะครับ ถึงอาจารย์สุรวงศ์ลืมรูดซิปโอ้โหแบบไม่รู้จะเอาหน้าไว้ไหนนะครับผมเสนอให้เขียน short note เขียนให้เขารู้สึกไม่เสียขวัญกราบเท้า คุณสุรวงศ์ที่เคารพและเกรงใจ อันนี้กันโกรธ เข้าใจว่าคือมโนเองถ้าเข้าใจผิดเดี๋ยวว่ากันนะเข้าใจว่าซิปกางเกงมีเหตุขัดข้องทางเทคนิค นี่ละมุนละไมมากสุนทรียภาพนะแต่บางคนไม่คิดเลยครับขนาดจะช็อตโน้ตนะครับรักษาหน้ายังเขียนไม่เก่ง จารย์สรวงคะลืมรูดซิปกางเกงอีกแล้วแกมีอีกแล้วเลยนะครับ
ครับ
แสดงมีการติดตามผลมันหนึ่ง
ครับและในวันนี้นะฮะต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการทั้งหมด Air Asia นะครับโรซ่านะครับ น้ำมันเชลนะครับ iBank ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย แล้วก็กรุงเทพประกันภัยนะครับผมอยากจะขอใช้เวลาสั้นๆนิดหนึ่งนะฮะที่จะได้เชิญท่านกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บมจ.สมทนะครับซึ่งวันนี้ก็ได้กรุณาอยู่กับเราจนถึงช่วงท้ายของการทอล์กโชว์วันนี้ครับขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณศิวพรชมสุวรรณครับให้ท่านได้เกียรติขึ้นบนเวทีมอบช่อดอกไม้ให้กับอาจารย์ทุกๆท่านนะครับ แล้วก็ ขอเชิญท่านผอ.ถ่ายรูปร่วมกันทั้งหมดเลยนะครับขอเชิญเลยครับ